สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆชาวสมณวอนะฮะแล้วก็สวัสดีมิตรรักแฟนเกมทั้งหมดทั้งมวลด้วยนะครับวันนี้ก็อยู่กับผมนะครับมาหามอยนะครับก็ อันนี้เป็น ID ของแฟนนะครับจริงๆผมทำคลิปนี้ทำคลิป ID เนี่ยหลายรอบมากนะครับแต่ ทำแล้วก็ มีเหตุอันที่มันต้องลบคลิปลงหรือว่าแบบไม่ได้อัปเดตนะครับเพราะว่าอะไรก็แล้วแต่นะครับไม่รู้ว่าคลิปนี้จะได้ลงอีกหรือเปล่านะครับคลิปนี้น่าจะเป็นคลิปที่ น่าจะไม่ต่ำกว่า10แล้วนะครับ บางทีทำคลิปไป 4-5 รอบก็ไม่ได้อัพลงนะครับ <laughs> มันจะมีเหตุแบบเมียเรียกบ้างอะไรบ้างพี่นัทไปซักผ้าพี่นัท ไปล้างจานพี่นัท อะไรอย่างนี้นะฮะหรือไม่ก็แบบ กำลังไลฟ์อยู่นะครับงานเข้า ก็เลยไม่ได้ลงคลิปนะฮะก็อันนี้เป็น ID แฟนนะครับผม ขาย ID เด็กไปหมดแล้วนะครับตอนนี้เอา ID แฟนมาเล่นนะครับเพราะว่าตัวละครนางเยอะมากนะครับเยอะแบบเยอะมากแล้วนางไม่ได้มาเป็นปีแล้วนะเพื่อนๆตอนแรกคือนางเนี่ยฟาร์มได้แค่ B11 เพื่อนๆฟาร์มได้แค่ B11 นะนางเป็นคนที่แบบสายแฟชั่นนะ5ดาวผมเพิ่งจะรู้ว่า5ดาวของแฟนผมเยอะมากนะฮะ แล้วก็ ไม่ได้สนใจเนาะก็ปล่อยนางฟาร์มไปนะเปิดได้นะก็ดีใจตามภาษานะครับแต่ rune ไม่ใส่เพื่อนเดี๋ยวพาไปดูนะ rune ไม่ใส่นะครับ rune นางไม่ใส่เลยนะ5ดาวทั้งหมดนางมีทั้งหมด40ตัวเพื่อนๆ5ดาวแท้นะมีทั้งหมด40ตัวนะครับ rune ไม่ใส่อันนี้คือผมเพิ่งจะมาใส่ rune ให้นะฮะ ตอนแรกคือไม่ใส่ rune เลยเพื่อนๆเนี่ยคือไม่ใส่ rune เลยนะครับ ผมมาจับได้ประมาณอาทิตย์หนึ่งแล้วนะครับก็มาทำทีม BJ Solo BJ 4ได้นะครับแล้วก็ปรับ rune ตอนนี้ฟาร์ม B12 ได้หมดแล้วนะครับไอ้ฟาร์ม B10 สิไม่ใช่ B12 เนาะเพราะว่า เดี๋ยวนี้มัน B12 มันย้ายกลับไปเป็น B10 ใช่ไหมนั่นแหละก็คือตอนนี้ผมฟาร์ม B10 อะคือได้หมดเลยนะครับ เนี่ยเพิ่งปรับมาปรับ rune หมาปรับ rune แวมไฟให้ครับคือ rune นางอ่ะดีๆเยอะมากเลยแต่นางไม่บวกเพื่อนๆนางแบบ ฟาร์ม rune นะ rune เต็มบ้านเลยครับ status สวยๆทั้งนั้นเลยแต่ไม่บวกฟาร์มไป ถ้าได้5ดาวมาปั้น นี่มีคอร์สด้วยปั้นนะ rune ไม่ใส่ตอนแรกมังกรก็ไม่ใส่ rune นะครับแต่ใส่คอร์สงงนะงงนะงงเหมือนกันผมก็งงตัวนี้ปลุกมาอย่างดีนะครับใส่ rune ไหมไม่ใส่เพื่อนๆนี่ผมเพิ่งจะมาใส่ให้เนี่ยเอาไปลงโซโล่นะครับนี่ผู้กันนุงผู้กันน้ำนะครับ นี่มานงมาน้ำ skill เต็มนะครับแต่ไม่ใส่ rune งงเหมือนกันผมก็งงเหมือนเพื่อนๆนี่แหละนี่ครับ Fairy King ตอนแรกก็ไม่ใส่ rune นะผมเพิ่งเอามาใส่นะฮะ และ combo ผมจะบอกเพื่อนๆให้ combo เดือดมากให้ดูหน้าที่แบบว่าอันนี้จะได้เปิดเพื่อนๆดูดิ เนี่ยตั้งแต่วาไฟมาคือดูธาตุไฟดิ มอนโคตรเยอะดูดิเพื่อนๆดูดิอ่ะมาดูธาตุน้ำอ่ะ ธาตุน้ำธาตุน้ำธาตุน้ำอ่ะธาตุน้ำอ่ะตั้งแต่นี่วาน้ำเนาะนี่วาน้ำเอาแล้วขึ้นน้ำลิงน้ำอาร์คน้ำแก้วน้ำคิงน้ำลีสปีดมีทั้งหมด2ตัวเพื่อนๆ3-3อ่ะมีคิงน้ำกับวาไฟอ่ะ คือจะศาสตร์จะอะไรก็ได้ตั้งรับก็คือดูมอนตั้งรับดิเอาดูธาตุน้ำก่อนอะแก้วน้ำเดมอนน้ำอะป้าน้ำก็ยังมีเลยอะ มีอะไรอีกเนี่ยริวน้ำผู้กันน้ำแผ่นน้ำอ่ะดูธาตุลมมั่ง Lead 33มีแล้วlead 24มีไหมนะฮะอันนี้ เอาละขึ้นลมมา ตั้งรับตัวที่ดีที่สุดในการตั้งรับก็มีนะฮะ DK ลมแต่ผมเล่นไม่เป็นนะครับ <laughs> ผมเล่นไม่เป็นนะฮะ ไอตัวลม buff ที่ดีที่สุดของเกมเลยก็ว่าได้นะครับ skill ไม่มีใครเหมือนเลยก็คือโพลาลมก็มีนะครับคิงลมก็มีแพนด้าลมก็มีนะครับมีเนี่ยเสือลงเสือลมอะไรอีกพาราดินลมนะครับไอนี่ลมก็มี มาดูแสงมืดบ้างแสงมืดมีตัวอะไรบ้างนะฮะแสงมืดก็มีประมาณนี้นะครับ4ดาวเนาะ นางเป็นคนที่ไม่เคย ไอ้นี่ดัน4ดาวนะผมบอกก่อนเพื่อนๆอาจจะเห็นว่าอุ้ยมีตะมอนแจก <laughs> ผมจะบอกว่านางดวงซวยนะคือนางเป็นคนที่ เล่นๆเลิกๆอ่ะไอ้ลงดัน4ดาวอ่ะ นางไม่เคยตีเลยเพื่อนๆเพราะว่านางจะบอกว่ามอนแจกมันไม่เก่ง จริงๆมันไม่ใช่นะมอนแจกบางตัวมันก็เก่งมากนะอันนี้นางเข้าใจผิดแต่ว่านางไม่ตีเพราะฉะนั้นที่เห็นอยู่เนี่ยคือเปิดได้นะแต่เผอิญว่านางดวงนางคงจะซวยมั้งนะฮะ นี่แล้วก็มี5ดาวแท้ตัวหนึ่งนะครับ คูมืดนะฮะ แต่ว่าเพื่อนๆตัว collab นางมีเยอะนะ นี่ตัว collab ที่ดีมากเลยคือตัวนี้นะครับผมใช้อยู่ Kingdom นะมาดูธาตุแสงบ้างนะ มาดูธาตุแสงว่านางเปิดอะไรได้บ้างนี่ธาตุแสงอันนี้ที่นางมีนะฮะ นี่ธาตุแสงนะครับ ทอมแสงไอ้ตัวนี้นางกินไปแล้วนะงงมากเลยว่ากินไปได้ไงนะหาไม่เจอนะฮะ ซามูไรแสงยังมีอยู่นะครับทอมแสงยังอยู่ตัวนี้ก็ยังอยู่และที่ผมจะงงมากๆเลยเพื่อนๆผมมาเล่นครั้งแรกใน ID นี้มีตัวนี้3ตัว มีเบดแดนเซอร์ทั้งหมด3ตัว รวมกับชุนหลีแสงมี4ตัวผมตกใจจนถามว่าเฮ้ยมันเคยแจกชุนหลีแสงด้วยเหรอวะ ผมเลยถามแฟนแฟนบอกไม่เคยแจกอะแต่ว่าเปิดได้ นางบอกว่าก็เปิดได้บ่อยนะตอนแรกก็ว่าจะกินไม่หมดแล้วผมเฮ้ยอย่ากินนะผมก็เลยเก็บไว้ตัวหนึ่งนะครับอีก2ตัวก็เลยกินไปนะไม่รู้ผมทำอะไรผิดพลาดไปหรือเปล่าเพราะว่า บางคนเขาก็บอกว่ามีเท่าไหร่ก็ปั้นแต่ผมไม่รู้นะแต่ผมกินไปแล้ว <laughs> ผมกินไปเหลือเนี่ยร่างหนึ่งแล้วก็เหลือร่างที่เป็นซุนหลีแสงตัวหนึ่งก็คือสรุปตอนนี้ผมเหลืออยู่2ตัวเนี่ย แล้วตัวเนี้ยนางเปิดได้นางก็กินไปแล้วนางบอกว่านางกลัวนะนางกลัวที่มันแบบขดๆนางก็กินเข้าไปแล้ว นะฮะหาไม่เจอนะครับถามนางบอกว่าอ๋อจำได้ตัวนี้กินไปแล้วเพราะว่าเนี่ยนางบอกนางกลัวนะฮะซึ่งไม่รู้ว่าดีไหมนะแต่นางกินไปแล้วนะฮะเรียบร้อยนะครับ อ่ะ มาดูเรื่องของ การ ตอนแรกรูนมันเป็นอย่างนี้นะผมเพิ่งจะปรับรูนนู่นนี่นั่นอะไรไปนะครับ โอ้เดฟเหรอโอ้สุดยอดสุดยอดเพราะว่าผมจะทำขี้เลสให้หมาอยู่อันนี้ขายเลยไม่ได้ใช้นะ บวกโชว์ไปที่18ไปบึ้ม โอ้โหได้ทุกค่าเลยวะ เอาก็ยังได้ใช้อยู่นะฮะ ผมเพิ่งจะมาอัพรูนให้นะครับตอนแรกตัวเร็วที่สุดในบ้านนางนะ160จริงๆผมไม่ได้ทำอะไรนะรูนมันมีอยู่ในบ้านอยู่แล้วแต่ว่านางไม่อัพแค่นั้นเอง ก็มาจากดวงด้วยนะครับนี่ตัวนี้นะฮะ นี่187นะฮะ ผมติดแค่ช่องเดียวเพื่อนๆช่องเนี้ยผมยังหาไม่ได้แค่นั้นเองแต่ช่องอื่นคือสวยมากเลยเนี่ย speed 31นะครับ อันนี้ด้วยช่องนึงยังไม่สวย20อันนี้ก็ยังไม่สวยนะแต่ว่าใส่ไปก่อนได้นะครับ28เป็น cri rate ผมทำเป็น damage นะครับอันนี้25ก็ยังถือว่าดีอยู่เม็ดนี้นะครับอาจจะไม่ได้ดีมากแต่ยังถือว่าพอใช้ได้นะฮะ นี่แล้วผมเล่นมันมากเลยนะ แต่ผมน่าจะเล่นเป็นแบบว่า ทันเขาไหมอ่ะเพื่อนๆเอาลองดูไม่น่าทันอ่ะ ไม่น่าทันอ่ะ ไม่รู้เข้ามาทำไมเหมือนกันนะฮะอ้าวทันเรียบร้อยนะครับ เรียบร้อยเลยนะครับ ลบ buff skill ผมนะคือลบ buff ก่อนเสร็จปุ๊บเนี่ยไอตัวเนี้ย skill 3ดีมากเพื่อนๆเกาะมันจะแตกแล้วมันก็จะลดเกรดด้วยปับปับปับนะครับ ตายไหมอ่ะเพื่อนๆน่าจะตายนะเพราะโอนี้ผมแรงมากอ่ะลองดูต่อให้หักดับก็น่าจะตายเอาเรียบร้อยครับเรียบร้อย EX แบบนี้ก็เรียบร้อยเลยครับ ตายไหมโอ้ไม่ตายนะจะ ถามว่าทำไมไม่ใช้สลัดน้ำสลัดน้ำณตอนนี้ผม skill ไม่เต็มครับ ลบ buff ได้เฮ่มากนะฮะเฮ่นะไม่ได้พูดคำหยาบนะลบได้เฮ่มากนะไปต่อกันเอาเองนะครับ เนี่ยอย่างเงี้ยสบายเลยครับคือมีตัว lead speed แต่ไม่มีตัวเลขอย่างเงี้ยผมเข้าสบายเลยเพราะว่าผมมีลดเกียรตินะฮะ ผมมีลดเกียรติจากตัวไอเนี่ย ปรับเพื่อนๆดูดิเกาะแตกทุกตัวเพื่อนๆคือแบบแม่งลบดีจัดอะนะฮะ ลบดีมากนะครับมาแล้วปาบนะครับหายหมดอยู่แล้วนะฮะ เดี๋ยวผมจะส่องให้ดู rune นะ ว่า ผมใส่ rune อะไรนะครับ ผมอาจจะได้ไม่เหมือนชาวบ้านนะ มีคนบอกว่าโอนี้ให้ทำ damage แล้วก็ทำเกาะด้วยผมก็เลยแบบ อ่ะใส่เกาะนะครับผมไม่เน้นแบบว่าโต้นะเพราะว่าผมสาดทีเดียวนะครับถามว่าถ้าสาดทีเดียวพี่ไม่ใส่ตัว A ครับไม่มี rune ฮะ <laughs> ตัว A rune ไม่โหดครับใส่ตัว A แล้ว rune ตัว B โหดกว่าดิเกาะแตกหมดเพื่อนๆเรียบร้อยนะครับ น่าจะตายหรือเปล่านะ ตายไม่ตายไม่รู้ไปแล้วบับ คืนมานะฮะ โอ้ย อุ้ย อุ้ยโอ้โหเกินไปเกินไปมันเกินไปแล้วโอ้โหดูดิ แม่ง EX 3รอบอะเกินไปปะ มันไม่น่าใช่แล้วนะมันไม่น่าใช่แล้วแบบเนี้ย โหเราจะฆ่าตัวไหนดีเนี่ยทีเนี้ย จับจับ ฟื้นขึ้นมา แล้วก็ โหยเราเอาอีนี่ก่อนเลยนะเรียบร้อยขอบ้างขอบ้างนะ EX ขอบ้างนะครับ ไม่ใช่แค่คุณนะ EX ได้คนเดียวอะ แล้วก็จับนี่ฮะเราฮิวตัวเองก่อนนะครับเดี๋ยวเดมอนฟื้นขึ้นมาเราจะงานงอกนะครับจับจับ โอ้ยจับจับ ผมว่าผมไม่น่ารอดว่ะเพื่อนๆทำไมมันรู้สึกได้ว่าเราไม่น่าจะรอดนะเพื่อนๆนะ ขอแบบ คืนมา ตีกูดิ เอา โอ้ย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  ตามไปก่อน เราตามมันไปก่อนเพื่อนๆเราตามมันไปก่อน แล้วก็ เอาเอเวนี่ก่อนอุ้ยอุ้ยอุ้ย อุ้ยอุ้ยนี่แหละนี่แหละที่เราใฝ่หา นี่แหละที่เราใฝ่หา ไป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 ไม่นี่แน่นี่แน่สัตว์ไม่ตายเหรอสัตว์ไม่ตายเหรอสัตว์ไม่นี่แน่ไปซะไปซะ ไปซะไปซะนะครับผมตีจนหมดดาบนี่แหละมา ไม่สนครับเราไม่ตีมันคนโหดดีกว่า เดี๋ยวค่อยมาตี ไม่เอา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 ไม่สมศักดิ์ศรีแน่ไม่สมศักดิ์ศรีวะซ่าน อ่ะเรารู้ว่าเราไม่ทันนะเพื่อนๆผมรู้ว่าเราแต่ขอให้มันแบบ AI มันผิดพลาดแล้วกัน นั่นไง AI มันผิดพลาดอ้าวเรียบร้อยครับนี่ไง AI ผิดพลาดไหมล่ะบ๊ายบายนะครับ <laughs> ผมขอแค่ผมจินมืดตัวหนึ่งอ่ะมันจะเป็น combo ที่ครบ step เลยนะ lead 24% นะครับ เอามาเรายังไม่เข็ดนะครับกับ lead 33นะครับเรา lead 10% เราก็สู้นะ ผมบอกแล้วนะครับเสือ2ตัวเพื่อนๆมีวาไฟด้วยว่ะ มานะฮะมันต้องหมดบ้านนะจังหวะเนี้ย รวมวาไฟด้วย ไป พร้อมกัน slow แบบ slow motion วิชาหนึ่งดาบ นี่แน่อสุราคำรามจวบ เรียบร้อยนะครับหมดบ้านเอื้อ เอื้อ นี่เจอนี่แน่เป็นไงแรงไหมล่ะโพลม นะฮะ มันไม่แรงหรอกครับไอสองเสือนะมันเวลามันลงจากหลังเสือมันจะบางครับ ส่งทั้งหมดแล้ว มาดิอ้าวก็ส่งทั้งหมดแล้ววะ เอาไม่ได้3ปีกะฮัลโหล อ้าวอะไรอะ หมดแล้วฮัลโหลโอ้โหไม่มาเลยนะฮะ นี่อะไรอะเดฟ ตีอะไรอีกดีนะฮะ อ้าว อ้าว เอาหลีกมาเหรอ แล้วทำไมผมยังไม่ได้รางวัลอ่ะหรือผมต้องออกเข้าใหม่วะเพื่อนๆแล้วทำไมผมไม่ได้รางวัลอ่ะ หรือผมต้องออกเข้าใหม่เนี่ย โอเคโอเคครับเพื่อนๆก็ พอหอมปากหอมคอเนาะ เดี๋ยว ปิดคลิปก่อนนะ ไปลุ้นของรางวัลก่อนนะครับว่าจะได้อะไรบ้างนะครับอู้สุดยอดไปเลย